สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งนะที่ให้ความสำคัญอยู่กับพระหล่อนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกัน แต่ถึงว่าจะเป็นพระยุคใหม่นะ แต่ด้วยการที่มีข้อมูลที่การที่ผมเข้าไปดูข้อมูลแล้วเนี่ย พระองค์นี้ไม่ธรรมดา พระรุ่นนี้ไม่ธรรมดา เพราะอะไรครับ เพราะด้วยกรรมวิธีการสร้างนะ แล้วก็มวลสารนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ย มันสุดยอดจริงๆเพื่อนๆไม่ใช่ว่าผมชม ไม่ใช่ว่าผมเอามาแบบว่านะ สร้างอะไรให้มันเกินความเป็นจริงอะแต่ท่านเพื่อนๆต้องเข้าไปดู เพื่อนๆต้องเข้าไปศึกษากันนะ ต้องเข้าไปดูแล้วเข้าไปศึกษากันนะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะมันจริงไหม มันถูกไหมนะหลวงพ่อเงินหล่อรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นพระพิจิตรนะพระพิจิตรจำคำผมไว้นะนี่คือเขาเรียกว่าหล่อรุ่นพระพิจิตรและเป็นเนื้ออะไรครับ เป็นเนื้อนวโลหะจำคำผมพูดนี่คือเนื้อนวโลหะเป็นคำว่านวโลหะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลหะพิเศษเนี่ยโอ้โหเพื่อนเอ้ยมันก็นะมันก็มีความเข้มขลังมันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวแล้วนะครับ และพระรุ่นนี้นะครับทำพิธีใหญ่มาก มวลสารเยอะมากนะมวลสารเยอะนะครับ109อย่างตามที่ฟังไม่ใช่109มีมวลสารเยอะมากโอ้โหเอาแบบว่าทุกเกจิทุกวิธีหลายๆเกจิไปดูประวัติเลยผมอ่านแล้วโอ้โหแม่มันสุดยอด และเราก็เป็นบุญเราได้มานะครับ เป็นบุญของเราที่ได้มาครอบครองนะเป็นเนื้อนวะดูสิเพื่อนนี่กลับดำละออกมาแบบนี้เขาเรียกว่ามีทองคำด้วยนะ109 บาทนะผสมเข้าไปในพระรุ่นเนี้ยนะแล้วเป็นชุดกรรมการชุดอะไรอยู่โอ้โหพูดแล้วฟังแล้วแบบว่าขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะคือเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้หลวงพ่อเงินเนี่ยนะคำว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงิน บางเกจิบางท่านนี่ยังบอกเลย หรือว่าครูบาอาจารย์หรือเซียนใหญ่ๆยังบอกเลยแค่เป็นรูปเหมือนของท่าน ก็มีพุทธคุณแหละไม่ต้องปลุกเสกก็ยังมีพุทธคุณเหมือนกันกับที่เขาพูดถึงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหมือนกันแค่เป็นรูปเหมือนของท่านนะ ที่เราเอามาห้อยบูหรือเอามาติดตัวเราเอามาบูชาติดตัวเราเนี่ยก็มีพุทธคุณคุ้มครองชีวิตพวกเราแล้ว นี่คือความศักดิ์สิทธิ์นี่คือความเข้มขลังนี่คือเขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์ที่ปกป้องคุ้มครองเหมือนมี รูปถ่ายของท่านหรือว่ามี แค่ รูปเหมือนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงจะไม่ได้ปลุกเสกถึงจะไม่ได้ทำพิธีแต่มันก็ยังมีพุทธคุณคุ้มครองเพราะอะไรเพราะเกิดจากความศรัทธาเกิดจากความเชื่อมั่นในองค์พระองค์นั้นไง ฉะนั้นนะครับความศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญ คุณจะมีพระดีหรือพระดังพระอะไรถ้าคุณขาดความศรัทธาคุณขาดความเชื่อมั่นก็ใช่ว่าจะเกิดพระพุทธคุณ ให้เรา จำคำผมว่าพระดีนะจะเป็นพระดีหรือพระดังอะไรก็แล้วแต่จะไม่คุ้มครองคนชั่ว ถ้าเมื่อไหร่ถ้าประพฤติตนชั่วประพฤติตนเป็นคนไม่ดีเนี่ยยังไงก็ได้รับผลกรรมจากการกระทำของเราแน่นอน พระท่านช่วยไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าคุณเป็นคนดีเป็นคนถือศีลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะ ถือศีลห้าข้อให้ได้ พระก็จะคุ้มครองและก็ส่งเสริมชีวิตของคุณให้เจริญก้าวหน้าไง นี่คือสิ่งสำคัญนะครับอยากจะเล่นอย่าคิดว่าเอ้ย มีพระดีแล้วกูจะทำตัวเป็นคนชั่วท่านไม่คุ้มครองคนชั่วครับ ท่านคุ้มครองคนดีนะเอามาดูพระรุ่นนี้กัน รุ่นนี้สุดยอดจริงๆเพื่อนๆรุ่นนี้สุดยอดจริงๆนะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น นะผมก็ได้มาแล้วผมโอ้โห ขนลุกอ่ะมันเป็นบุญนะนี่ผมก็เช่ามาเป็นบุญมากผมเห็นผมชอบ ผมก็เช่ามา ได้มาไม่กี่วันก็เอามาให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับเห็นไหม ลักษณะพิมพ์ทรงโอ้โหนี่ไหม ยิ่งงานปัจจุบันเพื่อนๆจะเห็นว่าไอ้ริ้วรอยต่างๆที่มันเกิดจากการปะทุปะทังอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีเพราะอะไรเขาทำด้วยแบบ ฮะ ถ้าหล่อก็หล่อแบบฉีดอ่ะ หรือว่าเป็นปั๊ม นะ ผมดูจากลักษณะงานองค์นี้นะครับ เหมือนเป็นพระปั๊มนะหรือพระหล่อฉีด นะเขาเรียกว่ายุคใหม่และหล่อฉีดหล่ออะไรพวกนี้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยงานหล่อเนี่ยมันจะไม่ค่อยจะทำกันบ่อยๆหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปั๊มซะมากกว่าเพราะเร็ว ฮะงานออกมาได้เยอะออกมาได้เร็ว นะครับแต่ยังไงก็ตามเพื่อนๆ จะงานแบบไหนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญสุดเราต้องยึดถือในเรื่องอะไร นะ พุทธคุณ ผมถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่พระรุ่นใหม่ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรารู้พระเขาเรียกว่ารู้พระก็คือหนึ่งรู้ว่าพระที่สร้างเมื่อไหร่ ใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนปลุกเสก มวลสารมีอะไร นั่นแหละครับคือการรู้พระเมื่อรู้พระแล้วเราก็ศึกษาไป หาข้อมูลเพิ่มเติมไปเราถึงต้องไปตัดสินใจเช่ามา ถูกไหมถูกไหมเพื่อนๆนี่คือข้อมูลนะครับสิ่งที่ผมบอกเลยไงถ้ามันมาหยิบมาปุ๊บ มันตรงพิมพ์กับที่เขาพูดกันที่เขาสร้างกันไหมตรงพิมพ์สองวิธีสร้างถูกสามทำอะไรดูเนื้อมันถูก ไหมอยู่ในยุคเห็นไหมครับมีการต่อโค้ด เห็นไหมเพื่อนดูดิ นะเพื่อนดู การต่อโค้ด นะ งานสมัยใหม่เห็นไหมครับ งานสมัยใหม่เนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องตะไบเลย เพราะอะไรเพราะการหล่อหรือการปั๊มการทำงานเนี่ย มัน นะ มันแบบมีมาตรฐานอะนะ มีมาตรฐานแล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยไง แต่งานลักษณะนี้ก็ยังมองเห็นนะเพื่อนดูดิผมว่ายังเป็นงานประกบพิมพ์อยู่นะ เห็นไหม สร้างแบบประกบพิมพ์อยู่นะเห็นไหมแต่ด้วยเทคโนโลยีอ่ะด้วยความทันสมัยปัจจุบันเห็นไหม ทุกอย่างงานเขาก็จะเรียบร้อย นะแทบจะไม่ต้องตะไบเก็บเลย แทบจะไม่ต้องตะไบเก็บงานไม่ต้องไปอะไรเลยแต่ความคมชัดความตึง ความเรียบร้อยของงานนี่ออกมาได้สวยไหมครับสวยมากสวยมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดนะครับว่า พระ หลวงพ่อเงินถ้าเมื่อไหร่ท่านยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบ ฮะ มันคลาสสิกอ่ะ มันแบบว่าดูแล้วมันมีความสุขนะ ดูพระในแนวเนี้ยสไตล์อย่างเงี้ย เพื่อนดูดิ เพื่อนดูดิ สวยอ่ะ ผมชอบนะผมนั่งดูแล้วผมว่า พอไปดูประวัติการสร้างพอไปดูประวัติการทำแล้วเนี่ยโอ้โหรุ่นนี้ไม่ธรรมดานะเขาเรียกว่า รุ่น พระพิจิตรจำผมไว้นะเขาเรียกว่ารุ่นพระพิจิตรนะอันนี้คือเนื้อนวโลหะนะครับ ใช้ทองคำผสมเข้าไปในมวลสารรุ่นนี้เนี่ยหลายๆอย่างมากแล้วมีทองคำทั้ง109 บาทนะ ผสมเข้าไปในเนื้อโลหะรุ่นเนี้ย นะครับเพื่อนๆดูดีๆไหมมีโค้ดมีอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะงานสมัยใหม่ๆที่เราคุยกันแหละ นะครับว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อพระปั๊มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีโค้ด นะ ยิ่งเป็นพระยุคใหม่เนี่ยเขามียิงโค้ดยิง number ด้วยมียิงเลเซอร์ number ก็ไม่ต้องไปตอกแล้วเดี๋ยวนี้ยิงเลเซอร์เข้าไป นะรันไปเรื่อยๆนี่คือความสมัยใหม่ แต่เอาละจะสมัยใหม่หรือสมัยเก่าสิ่งที่เพื่อนจะต้องยึดถือก็คือคำว่า พุทธคุณ นะ พุทธคุณนำไปใช้และเกิดพุทธคุณนำไปใช้และ เกิดปาฏิหาริย์ให้เรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าเราบูชานะเราเอาพระติดตัวเนี่ยเราก็ต้องการพุทธคุณ ให้ปรากฏให้เด่นชัด จะเป็นพระใหม่พระเก่าพระเกจิรุ่นไหนก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรามีความศรัทธามีความเชื่อมั่นนะครับผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันดีหมดแหละมันดีหมดแต่ก็อย่าลืมอย่างเดียว นะจำคำผมไว้มีพระดีแล้ว นะมีของติดตัว ที่เป็นมหามงคลแล้วก็อย่าลืมทำความดี ถือศีลห้า ถ้าท่านเป็นคนดีอะไรมันก็ดีทุกเรื่องครับ เกิดมาเนี่ยถ้าเรามีความเกิดคิดดีทำดีนะทำแต่กรรมดี ชีวิตท่านก็ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ นะไม่เจอสิ่งร้ายๆแน่นอนโอเคเพื่อนสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าต่อไป นะสวัสดีครับ